กองกำลังทางปีกซ้ายของผม กับด้านปีกขวาของผบ.หมวด เมื่อเสร็จภารกิจจากการออกเคลียร์พื้นที่แล้ว ได้กลับเข้ามาถึงฐานปฏิบัติการ ในเวลาใกล้ชิดติดๆกัน พวกผม นอกจากอาวุธประจำกาย และอุปกรณ์การรบแล้ว ก็มีแต่มือเปล่า ไม่ได้อะไรติดมาเลย พลตำรวจเล็กใจโตคุยโหมให้ขลมถมเทว่า เขาจะนำเอาไส้ของทหารเขมรแดง ที่กระเด็นขึ้นไปแขวนตองแต่งอยู่บนแนวหลัวลวดหนาม กับเศษชิ้นส่วนของเนื้อหนังมังสาที่โดนสะเก็ดระเบิดเคโมไม สับแหลกละเอียดเป็นหมูบะช่อ กองเกลื่อนกลาดอยู่กับผืนดิน เอามาให้ลองหมวดทำลาบ ก็ไม่เห็นได้เอามา รู้สึกอับอายขายหน้าเพื่อนฝูงทางด้านปีกขวาของผบ.หมวด จนแทบจะเอาหัวดำแผ่นดินตาย เพราะพวกเขาเหล่านั้นมีความกล้าหาญ สามารถจับเฉลยมาได้หนึ่งคน และกำลังโดนมัดแขนไขว้หลังเดินอกแอนเข้ามาอย่างหน้าทีบ ไอ้ส้นเกือกตัวนี้ ผมดูไม่ออกเลย ว่ามันมีตำแหน่งเป็นอะไร และฉันยศแค่ไหน เพราะมันแต่งเครื่องแบบ ไม่ติดเครื่องหมายเหมือนเหมือนกับทหารเขมรแดง ที่ผมเคยพบเคยเห็นมาแล้วทั่วๆไป กล่าวคือ พวกมันจะนุ่งกางเกงดำแบบชาวไร่ แต่มีหูลูด ใช้เชือกมัดเอวแทนเข็มขัด เสื้อดำ ผ้าขาวม้าแดงผูกคอ รองเท้าผ้าใบ บางคนก็ลองเท้าอย่างหุ้มข้อ หมวกจ็อกกี้สีดำ ติดดาวแดงที่ด้านหน้า ก็แค่นั้นเอง ไม่เห็นมีอะไร และไม่เห็นจะน่าคลั่นคลามหรือสง่างามที่ตรงไหน มองสารรูปดูแล้ว เหมือนคนเลี้ยงควาย ที่เตรียมผ้าขาวหมาแดงเอาไปผูกคอตายเมื่อเวลาเลือดเข้าตาแบบหมาจนตอก แล้วก็เหมือนกันไปทั่วทุกตัวคน นอกจากไอ้ตัวที่สั่งการซึ่งคงจะเป็นหัวหน้าที่เห็นว่ามันแต่งแปลกตากว่าคนอื่น ที่แปลกตากว่าคนอื่นก็คือ ส่วนอื่นๆเหมือนกันหมด ตลอดจนผ้าขาวม้าแดงที่เตรียมผูกคอเอาไว้ สำหรับชายฆ่าตัวตายก็มีเหมือนเหมือนกัน ที่ว่าแปลกแตกต่างกว่าไอ้เป็ดตัวนี้และพวกของมันเหล่านี้ ก็ตรงสีของเครื่องแบบเท่านั้น คือเสื้อและกางเกงของไอ้ตัวที่ผมเข้าใจว่าเป็นนาย มันไม่ใช่สีดำ แต่เป็นสีเขียว หมวกจ็อกกี้สีเขียว แล้วก็ตัดดาวสีแดงที่หน้าหมวก คลือๆกับทหารชั้นเลวของมัน ไอ้สันดาน ไม่รู้หัวใจของผมมันเกิดคันยังไง เจอหน้าไอ้ทหารขแมหนไหน เป็นต้องนึกด่าเอาแสบไส้ทุกที ไอ้อัปปลี แน่ เอาเข้าอีกแล้วสิ กล้าวหนีออกจากปากมาเลย และผมก็เดินบางมาดสายอาดอาดเข้าไปหา เตรียมถลกขากางเกงข้างขวาไปเสร็จสับ ผู้หมวดครับ พร้อมกันเหลียวไปพูดกับผู้บังคับบัญชา ขออนุญาตให้ผมเตะไอ้ขแมแดงตัวนี้ให้เต็มเกลียดเต็มชัง สักสามสี่ห้าตุ๊บเถอะครับ พับพา เห็นหน้าไอ้หาจิกนี้ทีไร ขาแข้งผมคันยิบยับ ยังกระโดนหนามตำแย อย่า ตำรวจไทยไม่เคยรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ ดูฟังหมวดเขาว่า เด่นเอาผมหมดท่าหมดทาง ต้องเดินก้มหลังอย่างคนแก่ กลับไปยืนชะเง้อแลอยู่ที่เก่า หรือชื่ออะไร และมีชั้นยศไหน ผู้หมวดเริ่มซักถาม ตามวิธีการของพนักงานสอบสวน ไอ้ขแมขี้เธอ มันยืนตัวแข็งทื่อเหมือนตอกระทือ ไม่ตอบ ทำท่าทำทาง อย่างกระบันอมหัวแม่ตีนเอาไว้จนเต็มปาก ตาแดงโปนเหมือนอยากจะโดนหลังเกือกซะเต็มประดา ผู้หมวด ก้าวสวบเข้าไปยืนชิดเกือบติดอกของมัน พลันก็สำทับออกไปอีกว่ายังไง อัวถามว่าหรือชื่ออะไร ทำไมไม่ตอบ ดังถนัดใจพิลึกพิลั่นอะไรอย่างนั้น หลังจากที่ถามแล้วมันไม่ตอบ เปล่า ไม่ใช่ผม และไม่ใช่พวกเหล่าตชดไทย แต่เป็นราษฎรหนุ่มคนหนึ่งจากจำนวนยี่สิบกว่าคน ที่วิ่งชูคบไฟมาขอพึ่งพาอาศัยเมื่อตอนกลางคืน ไม่รู้พวกเขาพากันขึ้นมาจากล่องสนามเพลาะ เดี๋ยวมายืนมุงหลอมดูตั้งแต่เมื่อไหร่ ตำรวจเราไม่ทันเห็น เพราะมัวแต่ทุ่มความสนใจอยู่กับเรื่องราวของไอเวรทหารเขมรแดง ที่มันดื้อด้าน ไม่ตอบการซักถามของผบ.หมวด เจ้าดมคนที่ว่าคงจะนึกลำคาญหรือบันไส้ จึงแหวกฝูงคนปลาดเข้าใส่ แล้วฉายหลังตีนปนแข้งเปลี้ย ตวัดเพียเข้าให้กกหู ตรงตำแหน่งที่เรียกว่าทัดดอกไม้ ไอ้ขแม่กระหอมกลางปีกถลาไปจูบแผ่นดินดังพลัก เลือดแดงฉานของมันทะลักออกมาจากปากแดงเถือก มันเป็นเหตุการณ์ที่พวกเรา และแม้แต่ตัวผู้หมวดเองซึ่งยืนอยู่ใกล้ ก็ห้ามขวายไม่ทัน ยิ่งกว่านั้น พวกของเจ้าหนุ่มคนนั้นยังพากันกลูเข้าใส่ คงตั้งใจจะลุมกระทืบซ้ำ กะจะให้ไอ้ขแมระยำแหลกคาตีน เมื่อคืนนี้ไอ้พวกนี้ฆ่าพ่อผมแม่ผมและเมียผมลูกผม แถมยังเผาบ้านเผาเรือนของพวกผมจนไม่มีที่อยู่อาศัย ปล่อยมันไว้ทำไมครับเจ้านาย หรือว่าเจ้านายสังหารมันไม่ลง มาครับผมเอง เจ้าคนหนึ่งก้มลง เอาเล็บมือทั้งห้าขยุ้มหัวกระชากตัวขึ้นมา อย่า ผู้หมวดพูดช้าๆแต่แน่นแฟ้นหน้าเกรงขามว่า พวกพี่น้องทั้งหลาย ฟังผมก่อน อย่าเพิ่งทำกับเขาอย่างนั้น มันเป็นวิธีปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง กลุ่มราษฎรเหล่านั้นหันมามอง ก็แม่งมันจองหองนี่ครับเจ้านาย ที่เจ้านายถามชื่อเสียงเรียงนาม ทำไมมันเสือกไม่บอก เดี๋ยวเขาก็บอก และต้องบอกจนได้ เอาไว้ให้เป็นหน้าที่ของผมเอง พวกพี่น้อง ถอยไปยืนข้างนอกก่อนนะ คนพวกนี้พูดง่าย และเข้าใจในเหตุผล แต่ก่อนจะพากันผละออกไป เขาฝากข้อคิดกับทหารเขมรแดงเฉลยคนนั้น ไว้อย่างน่ากลัว ต่อไปนี้เจ้านายกูถามอะไร ถ้ามึงไม่แหกปากพูด กูจะฉายความบ้าป่าเถื่อนกับมึง เหมือนพวกมึงฉายกับพี่น้องของกูเมื่อคืนนี้ เชื่อว่าหูของมึงไม่หนวก และคงฟังคำแขนของกูได้ยิน คราวนี้เกือบไม่ต้องซักไส ทั้งที่เลือดท่วมปาก ฟันสามสี่ซี่กระเด็นหาย แต่ไอ้ห้าร้อยหลังลายก็อุตส่าห์เสือกพูดออกมาได้เป็นตอยหอย ผมชื่อกิต นามสกุลฟาดครับ ผอบหมวดหนุ่มพยักหน้าอย่างพอใจ อืมชื่อตัวเดียว นามสกุลตัวเดียว เดี๋ยวยศเล่า หรือมียศชั้นไหน สิบโทครับ บันตอบ พลางแลบลิ้นออกมาเลียเลือดที่ริมฝีปาก แล้วตวัดเอากลับเข้าไปกลืนลงกระเพาะเอือกใหญ่ ดูจะเป็นการยุ่งยากอยู่มากเอาการ ที่มันต้องถูกผูกแขนมัดไขว้หลังเอาไว้ทั้งสองข้างอย่างนั้น มันจึงวิ่งบอนออกมา ผู้หมวดจะไม่กรุณาแก้เชือกมัดมือผมออกก่อนหรือครับ ไม่เลว พูดคำไทยได้น่าฟังซะด้วย แม้สำเนียงจะแปลงไปทางเขมรก็ตาม แต่ก็พอจับความได้ หลู่เรื่องหลู่ราว ยัง ผอบหมวดตอบ แล้วตั้งคำถามไปใหม่ เจ้านายที่ควบคุมหรือมาคราวนี้มีชื่อว่าอะไร และมียศเป็นอะไร ชื่อแสลงโทนครับ มียศเป็นร้อยเอกของกองทัพบกกัมพูชา แล้วหรือเล่าในการมาครั้งนี้ ตัวหรือมีหน้าที่อะไร ผมเป็นหน่วยจู่โจมส่วนหน้ากล้าตายครับ มีหน้าที่ปฏิบัติการทุกอย่างตามคำสั่งเจ้านายชั้นเหนือครับ กำลังพลของพวกหรือทั้งหมดมากันจำนวนเท่าไหร่ หนึ่งร้อยกึ่งครับ ร้อยห้าสิบคน ถูกต้องครับ แล้วหรือรู้ไหมว่าพวกของหรือตายเท่าไหร่ เหลือกลับไปเท่าไหร่ มันสั่นหัวดิก ไม่รู้ครับ เพราะผมถูกตำรวจไทยจับ ไม่ได้กลับไปกับเขา เอาเท่าที่หรือรู้หรือเห็น ผมเห็นตายมากเหมือนกัน ประมาณกึ่งร้อยคนคงได้ครับ แล้วศพพวกที่ตายหายไปไหนหมด เจ้านายผมสั่งให้ทหาร ลากกลับเอาไปฝังไว้ในป่าครับ ป่าไหน ป่าของในประเทศเขมรครับ นี่เป็นการสอบถามเอาความกับเฉลยในชั้นต้น อย่างไม่เป็นทางการ ครั้นจะซักไซ้มากไปกว่านี้ ก็ดูทีจะเป็นการเสียเวลา เพราะเมื่อมองไปทางราษฎร ที่ยืนลุมอยู่กลุ่มนั้น ก็ดูท่าว่า เขามีสีหน้าและกิริยาอาการ แสดงถึงความกังวลและห่วงใย ในเหตุการณ์ทางบ้านอยู่อย่างน่าเห็นใจ ผบ.หมวดจึงหันไปหาพนักงานสื่อสารที่ยืนถือ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด วิทยุสนามอยู่ใกล้ๆ โม วิทยุติดต่อไปทางกองกำกับ ให้เขาส่งฮอมารับตัวเฉลยคนนี้โดยด่วนด้วย ดับเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง คือ เมื่อจับเฉลยเอาไว้ได้ ก็ส่งตัวไปให้ผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือ เพื่อดำเนินการต่อไป หมู่บ้านหนองดอและหมู่บ้านกกขอ หรือตามที่ราษฎรถิ่นนั้นเรียกกันติดปากว่า คลองขอ อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลท่าข้าม อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นหมู่บ้านเล็กๆซึ่งราษฎรไทยปลูกสร้างเป็นที่อยู่อาศัย และทำมาหากินในทางพืชไร่มาหลายปีดีดักแล้วนั้น มีรวมด้วยกันประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือน สิบตำรวจเอกประจวบบุญยู ตชดล่างเล็กพลิกขี้หนู ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองหมวด แห่งฐานปฏิบัติการณหมู่บ้านป่าไร่ของเรา และผม สิบตำรวจเอกมงคลหลักทรัพย์ กับกำลังตำรวจตระเวนชายแดนอีกจำนวนหนึ่ง ได้รับคำสั่งจากผบ.หมวด ผู้บังคับฐาน ให้เดินทางร่วมกับราษฎรเจ้าของท้องถิ่นกลุ่มนั้น ออกไปเคลียร์พื้นที่ที่เกิดเหตุ อันเนื่องมาแต่ทหารเขมรแดง ได้สวมวิญญาณสัตว์ป่า บุกลุกเข้ามาทำลายหลังสร้างความสูญเสียให้แก่ชีวิต และทรัพย์สินของราษฎรอย่างใหญ่หลวงเมื่อคืนนี้ คือคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่ผ่านมา ขณะเดินทางมากลางทุ่งด้วยกันนั้น สิ่งที่สะเทือนใจ จนทำให้ผมลืมเสียไม่ได้ไปชั่วชีวิตคือ ความโศกเศร้าของราษฎรผู้ประสบเคราะห์กรรม ซึ่งแต่ละคนคลองเอาไว้ด้วยความหม่นหมอง จนผมทนมองแทบไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกผู้หญิงทั้งห้า ที่ใบหน้าต่างก็อาบอยู่ด้วยน้ำตา ไม่มีเวลาเหือดแห้งตั้งแต่ผมเห็น และสิ่งหนึ่งที่ผมลืมไป เดี๋ยวเพิ่งนึกขึ้นได้ ก็ใจหาย เมื่อเหลือบไปมองที่อ้อมกอดของหญิงทั้งห้าคนนั้น มันเป็นผ้าขาวหมาที่เก่าคล่ำคล้า ดำจนเหมือนผ้าขี้หลิว และเลอะเทอะเปื้อนอยู่ด้วยคราบเลือดทั่วทั้งผืน นางห่อสิ่งของเอาไว้อย่างหนึ่ง แล้วตะกองกอดเอาเข้าไว้ก็อ้อมอก อย่างสุดรักสุดถนอม และสุดแสนอาลัย ประหนึ่งเป็นแก้วดวงใจที่บางแจ๋ว กลัวว่ากระทบแรงแล้วจะแตก ทั้งทั้งที่เดาก็พอออก แต่ผมอดถามอีกไม่ได้ ห่อผ้าผืนนั้นมีอะไรอยู่ข้างในจ๊ะแม่นะ แล้วน้ำตาของผมก็ล่วงพลาวออกมาด้วยความเหลือกลั้นเหลือฝืน แทบเป็นลมเป็นแหลงทั้งยืนทันทีทันใด เมื่อเห็นนางทั้งห้า ร้องไห้โฮออกมา ราวกับว่าหัวใจจะแตกพลากออกจากกัน แล้วก็ฟังดูสิครับ ท่านผู้ฟัง ในฐานะที่เขาก็ไทย เราก็ไทย เกิดในผืนแผ่นดินเดียวกัน มันน่าตื้นตันหน่อยนักหรือ เมื่อแม่นางคนหนึ่งในจำนวนนั้น ตอบด้วยน้ำตาและเสียงสะอื้นฮักออกมาว่า ศพของลูกฉัน ฉันจะอุ้มเอากลับไปฝังรวมกับศพพ่อมันที่ถูกทหารเขมรแดงฆ่าตายเมื่อคืน ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เก้าโมงเช้ากับสี่สิบห้านาที ผมและกำลังตำรวจตระเวนชายแดนชุดที่ได้รับคำสั่งให้ออกไปเคลียร์พื้นที่ ก็ถึงสถานที่เกิดเหตุ คือหมู่บ้านหนองดอ และหมู่บ้านกกขอ หรือคลองขอ ตามที่ราษฎรถิ่นนั้นเขาเรียกกันดังกล่าวแล้ว สิ่งแรกที่พวกเราเห็นก็คือ กองเถ้าถ่านเด่นไฟ ของบ้านเมืองราษฎรทั้งยี่สิบกว่าหลัง ที่ถูกทหารเขมรแดง สวมวิญญาณเถื่อนของสัตว์ป่าเผามอดไหม้ ไม่มีเหลือสักหลังเดียว ทั่วอาณาบริเวณ เหม็นคลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และซากคนที่ถูกไฟคลอกเผาศพ ร่างงอกองงอขิงดำเป็นตอตะโก จำหน้าแทบไม่ได้ นอนเกยกายกันอยู่อย่างน่าสังเวช ทั้งตามโคนไม้ใบโกลนทั่วไป ยังมีร่างหญิงชาย นอนตายจมกองเลือดอยู่เกลื่อนกลาด ทั้งสองหมู่บ้านที่อยู่ชิดติดกัน ผมนับจำนวนคร่าวๆ ขณะลองหมวดพาเดินสำรวจความเสียหายไปด้วยกันนั้น มีราษฎรไทยตายจากหนามมือมารหลายเขมรแดงครั้งนี้ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเก้าศพ แวบหนึ่ง หญิงคนหนึ่งที่อุ้มศพลูกหวายในอ้อมกอด เหลือไปเห็นชายคนหนึ่งนอนตายอยู่ในกองเลือดใกล้ๆจอมปลวกโคนต้นไม้ นางคนนั้นเหลือกตาร้องไห้ด้วยความตกใจ คุณพระช่วย นั่นพี่ทิดอ่ำผัวของฉัน พ่อของลูกฉัน แล้วนางก็กอดศพลูก วิ่งถลันจากกลุ่มของเราเข้าไปหาร่างชายคนนั้นเหมือนคนคลั่งบ้า ด้วยความหวาดหวั่นว่าหญิงนั้นจะพบกับอันตราย รองหมวดประจวบ จึงรีบหลองห้ามออกไปด้วยเสียงอันดัง หยุดก่อนอย่าเข้าไป ระวังกับระเบิด หญิงนั้นไม่ฟัง และก็สายเกินไปที่พวกเราจะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน หญิงคนนั้นเหยียบมันเข้าให้แล้วจริงๆ โดยที่วิ่งไปยังไม่ทันถึงศพผัว กลุ่มควันดำคลุ้งพุ่งขโมง ประกายไฟกระจายไปรอบทิศทาง หญิงเคราะห์หลายพร้อมด้วยศพลูกหนองในอ้อมกอด ถูกสะเก็ดระเบิดที่ทหารเขมรแดงดักเอาไว้ ตัดล่างขาดกระเด็นไปรอบอาณาบริเวณเห็นถนัดตา ท่ามกลางความสลดหดหู่ของพวกเรา เหล่าตชดและราษฎรที่ยืนอยู่ด้วยกันโดยทั่วหน้า มันเป็นอวสานแห่งการสิ้นสุดของครอบครัวนั้น ด้วยถึงมรณะพร้อมกัน ในสถานที่แห่งเดียวกัน ทั้งสามชีวิต ผัวเมียและลูก ไม่มีเหลืออีกแล้ว ไอ้สัตว์ เจ้าหนุ่มเพื่อนบ้านกัดกรามคำรามด้วยความแขนแสนสาหัส ถ้าพ่อไม่ตายเสียเร็วเกินไป พ่อต้องสมัครเป็นทหารหรือตำรวจให้ได้ และจะกลับมาเอาชีวิตของมึง ทหารเขมรแดงใช้หนี้กรรมที่พวกมึงทำกับญาติพี่น้องของกูให้สาสมที่สุดทีเดียว ในขณะที่เราสะเทือนใจอยู่กับเหตุการณ์รอบด้านนี้ ราษฎรคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวขับไปข้างหลัง เดี๋ยวหันกลับมาร้องบอกพวกเราด้วยเสียงอันตื่นเต้น โน่นแน่มาแล้ว ลุงชาม สองคนกับลูกชายของแก ผมกับอีกหลายคนเหลียวขวับไป ก็เห็นชายศีรษะขาวโพลนคนหนึ่ง อายุประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ปี แบกปืนลูกซองเดียว พร้อมด้วยชายหนุ่มอายุราวยี่สิบเศษ เดินลัดทุ่งโล่งมายังกลุ่มพวกเรา นี่แหละ วีรชนแห่งหมู่บ้านหนองดง และหมู่บ้านกกขอของเรา ชายคนหนึ่งในกลุ่มเราพูดขึ้นอย่างภาคภูมิ ทำไมเหรอครับ คนสองคนที่เดินมานั่นมีความสำคัญยังไง ผมอดไม่ได้ จะถามออกไปด้วยความอยากรู้ เดี๋ยวหมูถามแกดู ให้แกเล่าให้ฟังเองเพราะผมเล่ามันตื่นเต้นเท่าตัวแกเล่าเองไม่ได้หรอกครับ แล้วชายคนนี้ก็หันไป เมื่อสองคนใหม่เดินเข้ามา ว่ายังไงลุงซาม อ๋อพ่อสวงด้วย หลานชายสบายดีอยู่หรือ แม่พวกเราหลงเป็นห่วงสะแทบย่ำแย่ นึกว่าไม่ได้เห็นหน้ากันอีกแล้วไปยังไงมายังไง พากันไปอยู่ที่ไหนมาล่ะ นี่แน่ พวกตชดเข้ามาสำรวจความเสียหาย เมื่อคืนพวกเราหนีไปอาศัยอยู่กับเขา ไม่อย่างนั้นไอ้เขมรแดงเอาตายไม่เหลือสักคนเดียว ชายชรายกมือไหว้รองหมวดประจวบ ผู้สูงอาวุโส แล้วแนะนำตัวเอง และพ่อหนุ่มที่มาด้วยกันให้พวกเรารู้จัก สวัสดีครับหมู ผมชื่อซาม นามสกุลศรีประเสริฐ และนี่ลูกชายของผมชื่อสวง แม่ ดีแต่ลูกซองเดียวกระบอกหนีช่วยไว้ได้ ไม่งั้นไอ้ขแม่ฆ่าผมสองพ่อลูกตายไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว โอ้โห นั่นอะไรกัน บ้านเรือนไม่มีเหลือสักหลังเดียวเลยหรือนี่ แล้วก็ที่นั่น ศพพวกเรานอนเกลื่อนกลาดถึงขนาดนั้นเชียวหรือ รวมทั้งหมดยี่สิบเก้าศพ นี่ผมตรวจนับในขั้นต้นแต่เพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับลุง อาจจะมากกว่านี้อีกก็ได้ ถ้าได้ค้นกันอย่างละเอียด เป็นยังไงเห็นคนพวกนี้บอกว่าลุงซามและลูกชายเป็นวีรชนในหมู่บ้านแห่งนี้ ผมอยากจะฟังลุงเล่าถึงเหตุการณ์ในนาทีวิกฤตนั้น นั่งลงก่อนสิครับ บนขอนไม้นี่ก็ได้ กับระเบิดไม่มี พวกผมตรวจอย่างถี่ถ้วนแล้ว แล้วอะไรก่อนที่ผมจะมาถึง ได้ยินเสียงตึงตังขึ้นอีกเล่า ผมเล่าถึงเหตุการณ์อันวิปโยค ที่หญิงเคราะห์หลายอุ้มศพลูก วิ่งเข้าไปหาศพผัว แล้วก็เดินกับระเบิดลูกนั้นให้แกฟัง ลุงซามพยักหน้า พึมพำออกมาด้วยความเจ็บช้ำ เคราะห์ซ้ำ แล้วกรรมยังผสม เวรอะไรนักหนาที่พวกหมู่บ้านของเราทำมาแต่ชาติก่อนก็ไม่รู้ ไม่ ไม่ใช่เคราะห์ไม่ใช่กรรม และไม่ใช่เวรที่พวกเราทำมาหรอกลุง เจ้าหนุ่มคนที่อยากเป็นทหารคนนั้นสอดขึ้น แต่เป็นการกระทำที่ต่ำกว่าหมาของไอ้พวกเขมรป่ามันก่อให้เรา ไม่ฉานักหรอก รอให้ผมได้สวมเครื่องแบบนักรบ และจับปืน เอช เค หรือ เอ็ม สิบหก หน่อยซะก่อนเถอะ ผมจะย้อนกลับมาแผงฤทธิ์ให้ชาวบ้านหนองดอนและกกขอของเราดู ขณะนี้ ลุงซามศรีประเสริฐ สุกตัวลงนั่ง ด้วยอาการนั่งห้อยเท้าอยู่บนขอนไม้ ลูกซองเดี่ยวคู่ใจวางพาดเอาไว้กับตัก พวกตชดและชาวบ้านยืนลุมกันเป็นกลุ่ม ชายชราควักกระเป๋ากลมๆออกมาจากกระเป๋า เตรียมจะเปิดหยิบเอาใบตองออกมามวนยาฉุน ลองหมวดประจวบรีบดึงบุหรี่กรุงทองแปดห้า ที่พี่น้องไทยแนวหลังส่งมาปลอบขวัญตำรวจชายแดน แล้วยื่นให้แกทั้งซอง เอานี่ดีกว่าครับลุง อย่าเกรงใจ เอา แล้วผมขอมอบไฟแช็กไว้เป็นที่ระลึกสำหรับวีรชนคนดังอีกอัน นั่น มันต้องอย่างนั้นตชดไทย ความเผื่อแผ่ทั้งหลาย มีอยู่ในนิสัย ไปที่ไหนมีมิตรจิตที่นั่น ลุงซาม ขวัญชนของคนอลัน ขาบบุหรี่กรุงทองมวนยาวเฝือยเอาไว้ที่ปาก ดูดไฟแดงวาบ แล้วระบายควันกลุ่มใหญ่ลอยขึ้นไปแตกกระจายบนอากาศ แล้วเริ่มเล่า วิกฤตการณ์ของคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ให้ฟังช้าๆชัดถ้อยชัดคำ เมื่อคืนนี้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้เพราะผมไม่มีนาฬิกาดู ผมออกไปคุยกับเพื่อนบ้าน หลังถัดจากบ้านผมไปไม่กี่หลังคาเรือน พอสมควรแก่เวลาผมก็กลับ และผมเดินกลับมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น ก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ลั่นขึ้นดังเปรี้ยง ผมตกใจถึงกับสะดุดหยุดฟังอย่างตะลึง ทันใดนั้นเอง เสียงแผลดแผลดวิดบึ้มวิดบึ้ม เหมือนปืน เอฟ สิบหก กับปืน เอฟ เจ็ดสิบเก้า ปืนจรวด อาร์ พี จี หลายต่อหลายลูก ก็ดังขึ้นทางหมู่บ้านหนองดอ ซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้านกกขอของผม พร้อมกันนั้นก็มีเสียงพลึบขึ้นบนท้องฟ้า ผมรีบแหงนหน้าดู ดวงไฟดวงใหญ่ส่องแสงสว่างจ้ามองถนัดหูถนัดตาทีเดียวเลยครับ คงเป็นพลุสัญญาณของทหารเขมรแดงมัน ผมคิดอย่างนั้น แล้วก็รีบวิ่งเข้าบ้าน ทันใดนั้น แล้วไฟก็โชติช่วงขึ้นทางหมู่บ้านหนองดออีก เป็นไฟจากผืนดินที่กระพือโหมขึ้นไปบนฝา ไอ้ทหารเขมรแดง บุกเข้าเผาบ้านเรือนราษฎรเข้าให้แล้วไปหยิบปืนมาเตรียมสู้กับมันลูกเอ๋ย มันถึงเวลาแล้วที่เราจะปกป้องผองภัยให้แก่แผ่นดินถิ่นเกิดของเรา ผมพูดกับเจ้าสวงลูกชาย เมื่อได้ปืนแล้ว ผมกับลูกชายก็เพ่นออกจากเรือน รีบวิ่งไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่จอมปลวกหลังบ้านเพื่อแอบดูมัน ว่าจะเล่นงานอีท่าไหน ท่ามกลางแสงสว่างของดวงไฟที่ลอยอยู่บนฝา ผมเห็นทหารเขมรแดง มันแบ่งกำลังออกเป็นสามกลุ่ม แต่ละกลุ่มตีโอบเข้ามาหาหมู่บ้านของผมทั้งสามทิศสามทาง จากนั้น ทั้งปืน เอฟ สิบหก เอ่ย ปืนอะไรต่อมีอะไรของมันเอ่ยก็ระดมยิงเข้ามาอย่างกับฝาฝน แล้วทหารเขมรแดงแต่งชุดดำสามคน ก็ก้าวสวบเข้ามาหาจอมปลวก ตรงบริเวณที่ผมกับลูกชายซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบกริบ ไอ้ห้าร้อย นึกว่ามันไม่เห็น มันเสือกเห็นผมเอาจนได้ พวกเราหรือนั่น เจ้าคนหนึ่งหลองถามออกมาสั้นๆผมบาดบันเพราะกลัวมันไม่กล้าตอบ มันคงจะสงสัย จึงทิ่มปืนเข้ามายังตัวผมพร้อมกันทั้งสามกระบอกอย่างเหี้ยมหัน และในเวลาคาบเส้นกับความเป็นความตายนั้น ผมตั้งสติได้ก่อนอย่างฉับพลัน จึงรีบประทับลูกซองเดียวสาดกระสุนออกไปสามนัดซ้อนๆไม่ผิดหรอกครับ เพราะมันระยะใกล้ชิด ชนิดเผาขนแค่นั้น ลูกกระสุนลูกซองเดียวของผมทะลุทะลวงสี่ข้างทหารเขมรแดงถึงสองคน ล้มคลืนไม่กระดิก และไม่มีเวลาหลองบักบักสักคำเดียว เหลืออีกคนหนึ่ง เจ้าสองลูกชายผม พ่นด้วยลูกกระสุนลูกซองสั้นดังสนั่นหวั่นไหวออกไปอย่างฉับไว ไอ้หาจิกคนนี้โดนเข้าข้างหลังอย่างเต็มเป่า ล้มจมฝุ่นตายคาที่ไปทันที เอาละสิครับคราวนี้ ในท่ามกลางความมืดอันสยดสยองนั้น ไอ้เขมรแดงอีกกลุ่มหนึ่งก็ก้าวปราดเข้ามา เดี๋ยวช่วยกันลากศพไอ้สามตัวที่ถูกผมยิงตายเอาไปไว้ข้างหลังจอมปลวก ใกล้กับที่ที่ผมซ่อนตัวอยู่นั่นเอง มือที่จับปืนของผมสั่นดิก ทำไมยิงกันเองล่ะหือ ได้ยินมันถามผมกับลูกชาย น้ำหน่อยย่อมแผลไฟ เมื่อคิดได้อย่างนี้ ผมก็กระซิบกับลูกชาย ให้รีบวิ่งหลบหนีออกไปจากบริเวณนั้น อย่างขวัญปิดชีวิตเต้น ท่ามกลางความสว่างของแสงไฟ ที่พวกทหารเขมรแดงเผาบ้านเรือนของผม และพวกญาติๆผมลุกโหมอยู่อย่างรุนแรง ผมวิ่งและลูกชายก็วิ่ง เราพากันวิ่งอย่างอุตลุด แทบจะหัวปักหัวปั๊มดำแผ่นดินตาย เมื่อหนีหากกระสุน เอ็ม สิบหก และอาก้าของพวกมัน ที่ลั่นใส่ไล่หลังดังสนั่นปานฝาจะแตก กระทั่งแบกวงหลอมของมันออกมาถึงถนนหลวงจนได้ และผมก็เตลิดเปิดต่อไปทางด้านทิศตะวันตก เพื่อมุ่งสู่หมู่บ้านกิโลเมตรที่สอง เพราะเมียผม ลูกชายลูกสาวของผม ไปพักอยู่กับญาติที่นั่น เอ แล้วผู้หญิงที่อุ้มศพลูกไปถูกกับระเบิดตายคนนั้น มันเป็นใครกันวะไอ้ทิดไกล ประโยคสุดท้ายลุงซามหันไปถามคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็นางจินเมียทิดอำยังไงล่ะ นางจินเมียทิดอำ ผมยังจำคำพูดสะเทือนใจของผู้หญิงคนนี้ได้ไม่ลืม ศพลูกฉัน ฉันจะอุ้มเอากลับไปฝังรวมกับศพพ่อมัน ที่ถูกทหารเขมรแดงฆ่าตายเมื่อคืนนี้ จบเอาดื้อๆแบบนี้แหละครับ ขอขอบพระคุณ เดี่ยวกุดั่น มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบตอนที่เจ็ด ตอนที่แปด และอวสานเรื่องตชดกล้าตายแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังเรื่องต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ